สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆลงโฆษณาเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะผมจะใช้ตัวของ g e a p o s e นะครับในการทำนะครับผมเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้มันค่อนข้างง่าย แล้วก็คนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การที่เราลงโฆษณาไปแต่ละครั้งนะครับก็อาจจะมีคนที่เข้ามาสมัครกับเรานะครับ แล้วเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นในการเคลมจากเพื่อนๆนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีเว็บไซต์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ทำต่อตามผมได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งวิธีการสมัครให้เพื่อนๆไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็เคลมให้ได้เหรียญสักระยะหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็ถึงจะนำมาเข้าสู่ Deposit Balance ตรงนี้ได้นะครับ โดยไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้เลยสำหรับคนที่จะลงโฆษณาเว็บไซต์ต่างๆนะครับอันดับแรกนะให้เพื่อนไปที่ตัวของนี่เลยนะครับ Advertiser นะครับกด Exchange Exchange ตัวนี้คือมันจะเป็นตัวของ Exchange ที่เขาจะนำเหรียญโทเค็นที่เราเคลมได้นะครับ มาเปลี่ยนเป็นเหรียญอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปลงโฆษณานั่นเองครับ ตัวอย่างเช่นผมจะใส่ไปสัก 10,000นะครับผม 10,000 โทเค็นมันก็จะหักตรงนี้ไป 10,000 นะครับปึ๊บกดแล้วนะครับ พอกดแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้เลยนะครับ PDC Campaign นะครับตอนนี้นะผมก็ยังไม่มีตัวโฆษณาเลยนะเพราะว่าไม่ได้ใส่เข้าไปเลย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวก YouTube หรือว่าโซเชียลต่างๆ Twitter อะไรประมาณนี้ที่ไม่สามารถฝากลิงก์หรือว่าวางลิงก์ได้นะครับ โอเค ทีนี้เรากดคำว่า create ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นระบบใหม่หมดเลย ก็แนะนำให้เพื่อนเอาเป็นตัวของ Windows นะครับ เพราะว่ามันจะง่ายที่สุดแล้วนะครับก็กด next โอเค ทีนี้ title นะครับ title อะไรนะครับ ก็สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะเอาเว็บไซต์ตัวนี้ในการรับค่าคอมมิชชั่นจากการเคลมนะ ก็คืออันนี้จะเป็น Earn with Moon เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เผื่อเพื่อนๆอยากเข้ามาเคลมเนาะ หรือว่าหาเว็บไซต์ตัวไหนนะครับที่มีคำว่า referral นะครับreferral ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยโอเค ตรงนี้มันจะเป็นลิงก์ของเรานะ อย่างเช่นเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เขาก็ได้บอกไว้ว่าถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนนะครับที่สมัครกับเรานะครับ แล้วก็เคลมนะครับ เราจะได้ประมาณ 10% หรือ 5% จากเพื่อนๆที่เคลมนะครับ ก็ประมาณนี้ ลิงก์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนกดไปทีหนึ่งนะครับ ทุกเว็บไซต์จะมีลิงก์ referral นะครับ หรือว่าลิงก์ที่รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ นี่วางในเว็บไซต์ตัวนี้ ตรง URL นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับผมเหมือนกันนะครับก็คือก๊อปมาก็ได้ก๊อปมาใส่ตรงนี้ FreeBC แล้วก็เพิ่มไปอีกก็ได้นะครับ USDT อะไรเงี้ย USDT อันนี้ทำแบบอย่างง่ายนะครับผม ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆกดคำว่า next โอเค ตรงนี้นะครับเขาจะบอกเลยว่า5วินะครับ เราจะเสียโทเค็นอยู่ที่ประมาณ 35 ต่อ 1 วิว 1 วิวก็คือ 1 คนนะครับ เพราะว่าเขาจะนับอย่างนี้นะ วันหนึ่ง 1 คนจะดูได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม มันจะได้เปรียบกับคนที่ลงโฆษณาเนาะ เพราะว่าคนนั้นไม่สามารถดูซ้ำได้แล้วใน 1 วันเนาะ เขาต้องรอ 24 ชั่วโมง เขาถึงมาดูซ้ำได้อีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ 30 วิก็ได้ แต่จำนวนเหรียญต้องใช้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้นะ ผมก็จะใช้แค่ประมาณ 10 วินะครับ 10 วิเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้า 5 วิมันจะสั้นไปเนาะ มันก็จะเขาอาจจะไม่สนใจอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่เราต้องการให้เขากด อย่างเช่น ผมต้องการให้เขากด 200 คนนะครับ 200 คน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ให้กด next พอกด next แล้วนะครับผมตรงนี้เขาจะบอกว่าเราต้องใช้เหรียญเท่าไหร่นะก็จะใช้เหรียญประมาณนี้นะครับก็คือประมาณ 200 คนก็จะใช้เหรียญประมาณนี้โอเค ทีนี้ก็กด I'm not a robot นะครับปึ๊บ แล้วก็กด create ได้เลยพอกด create ปุ๊บเขาจะขึ้น success แบบนี้นะครับ แสดงว่าได้รับการ create เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าจะทำการตรวจสอบนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบก่อนนะครับ เขาจะตรวจสอบก่อนว่าเว็บไซต์ตัวนี้อันตรายหรือเปล่านะครับ หรือว่าคนมากดเนาะก็คือ ตรงนี้นะครับวิวตรงนี้มันจะไปโผล่ตรงไหนนะเผื่อเพื่อนสงสัยก็คือมันจะไปโผล่ตรงนี้นะครับ PDC นะครับผมก็อาจจะต้องรอคิวในการลงโฆษณาเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนๆที่เขามาลงโฆษณาไว้นะครับ เต็มเลยนะครับนี่ก็ลงกันค่อนข้างเยอะเลยก็ 60-70 อันได้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูเพื่อรับเหรียญได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เขา 5 วิเขาก็จะเสียเหรียญให้เราประมาณ 22 โทเค็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของเราก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ แต่มันก็จะอาจจะลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งลงโฆษณาไป มันอาจจะให้คนที่ลงโฆษณาก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง หรือว่าไม่มี YouTube เป็นของตัวเองนะครับ หรือว่าไม่มีแหล่งที่เราสามารถนำลิงก์ไปวางเพื่อเก็บค่าคอมมิชชั่นได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมวิธีการนี้ก็ได้ผลเหมือนกันนะเหมือนคนที่ทำ YouTube คนที่วางลิงก์อะไรประมาณนี้เลยนะครับ